สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาสลิดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับผม วิธีเช็คหาปลาสลิดเบื้องต้นในหมายที่เราคิดว่ามีตัวนะครับผมก็หมายก็เป็น นาน้ำท่วมนะครับผมหมายนี้ก็ คิดว่ามีตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองอ่อยดูนะครับ หมายนี้นะครับ ก็ เหยื่อที่อ่อยก็หาง่ายๆเลยนะเพื่อนๆ ไม่ล้ำก็ไฮเกรดนะครับผม ไม่ไฮเกรดก็เป็น แคบหมูนะครับ มันหมูก็ได้นะฮะมันวัวก็ได้นะฮะ ก็ที่ผมหาได้ง่ายๆ วันนี้ก็จะเป็น เหยื่อไฮเกรดตัวนี้นะครับ ของยูก็เดี๋ยวมาลองอ่อยดูนะฮะ ก็โยนให้มันลอยผิวน้ำนะเพื่อนๆ แล้วก็รอสังเกตว่ามีตัวเข้าหรือไม่นะฮะ พอโยนไปแล้วเหยื่อมันจะกระจายนะฮะ จะเห็นแหนนะฮะ มันจะ ดันแหนออกไปนะครับ ก็คือกลิ่นมันจะฟุ้งนะฮะ ก็เดี๋ยวรอสังเกตว่า จะมีตัวหรือไม่นะฮะ ก็หมายนี้จะเป็นหมายนาล้างนะครับ เป็นนาเก่านะครับ แล้วก็น้ำท่วมนะฮะ ฝนตกนะครับ ก็ด้านในจะเป็นคลองแล้วก็เป็นบ่อพักน้ำของเขานะฮะ ก็เดี๋ยวมาสังเกตกันดูนะฮะ ก็อ่อยไปได้5นาทีนะครับผม ก็เริ่มมีปลาเข้ามา ตอมเหยื่อที่เราอ่อยไปนะครับ จากผิวน้ำนะครับ เริ่มมีฝูงเข้ามานะครับ ก็นี่นะฮะ เริ่มมีแรงกระเพื่อมของน้ำนะครับ ปลาเริ่มว่ายเข้ามานะฮะ นี่เห็นไหมครับ ก็ปลาอาจจะตื่นด้วยหรือว่า เนี่ยนะ เห็นปากไหมครับ ก็หมายนี้ ปลาน่าจะ ยัง ตื่นอยู่นะครับ เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกไปนะครับ แล้วก็ มีชาวบ้านมา ดักตะข่ายไว้ด้วยนะครับ ก็ปลาอาจจะระแวงนะครับ แต่หมายนี้มีตัวแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันยังระแวงอยู่นะฮะ ถ้าไม่มีคนมา ป่วนหรือว่ามายุ่งมาลงข่ายก็ น่าจะเข้าใกล้ให้ได้เห็นกันนะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ยเริ่มมีตัวเข้ามา ตอมเหยื่อที่เราอ่อยบนผิวน้ำนะฮะ ก็ปลาน่าจะยังไม่เข้าเท่าไหร่ก็ ต้องใช้เวลาอ่อยนะครับ ฝนก็ตกไปเพิ่งหยุดได้สักพักหนึ่งนะฮะ ก็ปลาอาจจะยัง ละเลงน้ำยังตื่นน้ำนะครับ ก็ยังไม่ค่อยเข้าเหยื่อนะฮะ นี่นะฮะ เนี่ยนะฮะฝูงเริ่มมาเล่น เหยื่อนะฮะ ก็ ทำให้ รู้ได้ว่าหมายนี้มีตัวให้ตกนะครับก็เดี๋ยววันไหนมีโอกาสว่างก็ จะมาตกกันดูนะฮะ เนี่ยนะฮะมีปาก ขึ้นแน่นอนนะครับมีตัวนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมฝูงมันเริ่มเข้ามาแล้วเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยฝูงเริ่มมาแล้วนะฮะ ฝูงเริ่มมานะครับจากเหยื่ออ่อย ก็ ปลายังคง ตื่นตกใจนะครับ นี่นะฮะเห็นปากมันไหม นี่นะฮะฝูงเริ่ม ค่อยๆทยอยเข้ามาแล้วนะครับเห็นแรงน้ำกระเพื่อมไหมฮะ ก็ จุดสังเกตง่ายๆกับการดูหมายนะฮะ การอ่อยง่ายๆนะครับว่ามีตัวหรือไม่มีตัวก็สามารถใช้เหยื่อพื้นๆนะครับเป็นพวกไฮเกรดหรือลำ แคบหมูมันหมูก็ได้นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับปลามันเริ่มเข้ามาตอมเหยื่อนะฮะ เริ่มมีฝูงมาเล่นนะฮะ เนี่ยนะฮะ อยู่กอหญ้าซ้ายมือเห็นไหมครับ ก็มีตัวแน่นอนครับ มีโอกาสวันไหนจะมาลองตกกันดูครับ ก็เพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม